บทที่ 1006 หลี่ฝางที่กินล้างกินผลาญ2 วันถัดมา โรงแรมเพิร์ลที่มีชื่อเสียงแห่งเมืองตงหนาน ถูกเกาฉองอเหมาไปหมด ใช้เพื่อจัดงานวันเกิดให้ลูกสาวตัวเอง ห้องโถงที่กว้างขวางสว่างไสว เพียงพอที่จะทำให้คนมากกว่า100 คนมาทำกิจกรรมอิสระที่นี่ได้ ในห้องโถงที่เสียงดังเจี๊ยวจ้าว คนที่ไปไปมามาไม่มีใครที่มีตัวตนธรรมดาเลยสักคน แค่มองชุดที่สวมก็ดูออกทันที มุมหนึ่งท่ามกลางฝูงชนกลุ่มพวกลูกคนรวยที่ปกติคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนั้น กำลังถือแก้วไวน์ไปพูดคุยกันไป ตระกูลเกานี่รวยจริงๆ เชิญเจียงมั่นหวันที่กำลังฮอตสุดๆตอนนี้มาได้ ไม่ถึง 2-3 ล้านกลัวว่าคงเชิญมาไม่ได้ ฟังเสียงเพลงอันไพเราะเสนาะหูวัยรุ่นคนหนึ่งอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ เงิน 2-3 ล้านสำหรับตระกูลเกาแล้วเรื่องใหญ่ที่ไหนกันล่ะ อีกคนหนึ่งอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะไม่ต้องพูดถึงหรอกขนาดบริษัทต้นสังกัดของเจียงมั่นหวันก็ยังเป็นเกาฉองอเปิด เขาให้เจียงมั่นหวันมาเจียงมั่นหวันจะกล้าบอกไม่เหรอ เจียงมั่นหวันเป็นดาราไอดอลที่ฮอตในตอนนี้ มีชื่อเสียงโด่งดังมากเมื่อเธอเดบิวต์บวกกับเธอมีความแข็งแกร่งจริงๆ เพลงที่ปล่อยออกมาต่อเนื่องหลายๆเพลงก็ดีกว่ามาตรฐาน มีอิทธิพลเป็นอย่างมาก แต่ว่าสำหรับตระกูลเกาที่เป็นตระกูลคนรวยแล้วนั้น แค่ดาราคนหนึ่งไม่ถือว่าเรื่องใหญ่อะไร เอ๋คนที่อยู่ทางนั้นใช่ลู่เผิงเฟยไหม คุยไปคุยมาจู่ๆคนหนึ่งก็พูดขึ้น ทุกคนได้ยินก็รีบมองไปแล้วก็พบลู่เผิงเฟยที่ข้างกายรายล้อมด้วยผู้คน ในฐานะที่มีความสัมพันธ์กับตระกูลลู่โดยตรงที่กำลังเป็นที่นิยมที่สุดนี้ ไม่ว่าลู่เผิงเฟยจะเดินไปที่ไหนก็จะถูกล้อมรอบไว้ คิดไม่ถึงว่าคุณชายลู่ก็จะมาพวกเราไปทักทายกันหน่อยดีกว่า ชายที่นำฝูงชนพูดทักทายแล้วทุกคนก็เดินตามเขาไปทางนั้น คุณชายลู่ไม่เจอกันนานเลย ชายคนนั้นเดินก้าวไปแล้วทักทายอย่างอบอุ่น อ้อคุณชายอย่างคุณก็มาเหรอ ลู่เผิงเฟยมองคนตรงหน้าที่มายื่นมือไปกุมมือเขาด้วยรอยยิ้ม ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ลำเอียงต่อพวกที่อยู่ด้านหลังคุณชายหยางต่างทักทายไปหมด เขารู้จักคนที่ชื่อหยางเหวินต้อง ถึงแม้ชาติตระกูลเทียบกับเขาตระกูลลู่ไม่ได้เลย แต่ก็ไม่ธรรมดาเป็นอย่างมาก อยู่กลุ่มล่างตระกูลท็อป ลู่เผิงเฟยที่สไตล์ครอบครัวเข้มงวดการวางตัวเลยต้องมีแบบแผน จึงได้รับความโปรดปรานจากผู้คนได้ง่าย อย่างเช่นคนกลุ่มตรงหน้านี้สถานะตัวตนสู้ลู่เผิงเฟยไม่ได้ พอเห็นท่าทีที่สงบนิ่งของลู่เผิงเฟยแบบนี้ พวกเขาก็รู้สึกว่าได้รับความโปรดปรานอย่างไม่คาดคิด แล้วจึงแนะนำตัวทีละคนอย่างถ่อมตัว คุณชายลู่คิดไม่ถึงว่าคุณจะมาเข้าร่วมงานเลี้ยงวันเกิดนี้ หยางเหวินต้องพูดไปหัวเราะไปเบาๆ ตระกูลผมกับตระกูลเการักษาความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นมาตลอดจื่อซินฉลองวันเกิด ผมต้องมาด้วยตัวเอง ลู่เผิงเฟยพูด หรือว่าคุณชายลู่ก็มีความรู้สึกต่อคุณหนูเกา หยางเหวินต้องถามอย่างแปลกใจ ฮ่าฮ่าฮ่าสาวสวยจิตใจดีก็ต้องคู่กับหนุ่มหล่อคู่สิ นี่น่าแปลกตรงไหนเหรอ ลู่เผิงเฟยไม่ปกปิดความคิดของตัวเองเลย คุณชายลู่พูดถูก ฮ่าฮ่าฮ่าหยางเหวินต้องก็หัวเราะตาม งั้นคุณชายตระกูลเจิ้งก็ต้องมีคู่แข่งที่แข็งแกร่งแล้วละสิ ถึงแม้หยางเหวินต้องก็มีความรู้สึกเล็กน้อยต่อเกาจือซิน แต่เผชิญหน้ากับการแข่งขันของคุณชายท่านนี้แล้ว เขาก็ไม่มีความคิดอื่นทันที กลับกันดันมีความคิดที่จะดูฉากเด็ดๆยังไงลู่เผิงเฟยกับคุณชายตระกูลเจิ้งท่านนั้นที่อยู่ในตระกูลชั้นสูงเหมือนกัน ถ้าสองคนนี้แข่งกันขึ้นมางั้นก็จะครึกครื้นอย่างมาก พูดแบบนี้งั้นคุณชายตระกูลเจิ้งท่านนั้นก็มาแล้วสินะ ลู่เผิงเฟยหัวเราะ มาแล้วสิ คุณชายลู่เชิญมองทางนั้น หยางเหวินต้องชี้ไปตามทาง ผู้ชายคนนั้นสุดยอดนะ คิดว่าจะไม่ใช่คนที่อยู่ระดับเดียวกับพวกเราเสียอีกผึก น้ำเสียงของหยางเหวินต้องมีความไม่พอใจทันที แตกต่างโดยสิ้นเชิงกับลู่เผิงเฟย เมื่อครู่ตอนที่หยางเหวินต้องพยายามไปทักทายกับคุณชายตระกูลเจิ้งท่านนั้น อีกฝ่ายดันไม่แลเขาเลยสักนิดทำให้เขารู้สึกละอาย ลู่เผิงเฟยหัวเราะไม่พูดอะไรมาก แล้วก็คุยกับพวกหยางเหวินต้องและคนอื่นๆอีกไม่กี่คำ แล้วจึงเดินไปทางคุณชายเจิ้ง ผลประโยชน์คำนี้ไม่ต้องไปสนใจมากนัก สายตามองส่งลู่เผิงเฟยออกไปในใจหยางเหวินต้องรู้สึกไม่โอเคเล็กน้อย ยังไงตระกูลพวกเขากับตระกูลลู่ที่ชาติตระกูลสูงส่งแบบนี้ก็ไม่ใช่ระดับเดียวกัน ถึงแม้ขาจะคุยด้วยไม่กี่ประโยค ก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเองจะอยู่เท่าเทียมกับพวกเขาได้ ช่วงเวลาที่ผู้คนพูดคุยกันเจียงมั่นหวันที่ร้องเพลงบนเวทีเสร็จก็เดินลงไป จากนั้นชายวัยกลางคนที่ดูมีภูมิฐานคนหนึ่งก็เดินขึ้นมา ผู้ชายคนนี้ก็คือคนรวยอันดับหนึ่งของเมืองตงหนาน เกาฉองอ และก็เป็นผู้จัดงานของงานฉลองวันนี้ หลังจากรอให้สายตาของด้านล่างค่อยๆมารวมไว้ที่ตัวเอง เกาฉองอจึงค่อยๆพูด ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานบรรลุนิติภาวะ 18 ปีของลูกสาวตัวน้อยของผม ชายหนุ่มพูดออกมาด้านล่างก็เงียบลงทันทีลูกคนรวยพวกนี้แห่งเมืองตงหนาน ไม่กล้าสร้างปัญหาทำให้เกาฉองอไม่พอใจในเวลานี้ ยังไงเกาฉองอก็สร้างตัวขึ้นมาด้วยสองมือเปล่า สู้ทีละขั้นจนมาถึงจุดสูงสุดตอนนี้ สุดยอดกว่าแทบจะบรรพบุรุษของพวกลูกคนรวยในที่นี้ทั้งหมด ยิ่งไม่ต้องพูดถึงพวกลูกคนรวยที่ยังไม่ได้บรรลุเท่าไหร่ พูดถ้อยคำที่กลั่นออกมาจากความรู้สึกเสร็จเกาฉองอก็พูดไปตรงๆว่าต่อไป ขอเชิญเจ้าภาพของงานเลี้ยงนี้ขึ้นมาปรากฏตัว ท่ามกลางแสงไฟที่เปลี่ยนไป สาวสวยที่สวมกระโปรงยาวที่มองก็รู้ทันทีว่ามีราคาแพงมาก ท่าทางดูสดใส ค่อยๆเดินขึ้นไปบนเวที ขอบคุณทุกคอนอ หญิงสาวคนนี้ก็คือเกาจือซินลูกสาวของเกาฉองอ บทที่ 1007 ที่แท้ก็คุณ 2-3 นาทีต่อมาก็เป็นเกาจือซินที่พูดคำขอบคุณอะไรพวกนั้นอีกรอบ ทำไมยังไม่จบอีก คนกลุ่มนี้ก็ไม่เหนื่อยเลยเหรอ ท่ามกลางฝูงชนด้านล่าง หลี่ฝางที่แต่งตัวธรรมดาไม่เป็นที่สะดุดตาก็มองเกาจือซินที่อยู่ด้านบนด้วยใบหน้าทำอะไรไม่ถูก ถ้าไม่ใช่ว่าเห็นว่าสาวน้อยนั้นหน้าตาสลัดสลวย หลี่ฝางก็หนีไปกินของด้านข้างนานแล้ว มาถึงระดับเช่นเขาในตอนนี้แล้ว กลับไม่ได้สนใจต่อสิ่งที่เรียกว่าพิธีรีตองเลยสักนิด แน่นอนว่าที่จริงเขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้นอยู่แล้ว ก็แค่ความแข็งแรงที่แข็งแกร่งในตอนนี้ ให้ความมั่นใจเขาจนไม่สนใจสายตาคนอื่นก็เท่านั้น รอจนตอนที่มองไปเห็นเค้กก้อนโตสุดหรูถูกเข็นออกมา สายตาหลี่ฝางเป็นประกายเล็กน้อย ตระกูลเกานี่เล่นเป็นเชียวนะรอตอนวี่เฟยฉลองวันเกิดก่อนจะจัดให้เธอสักงาน แป๊บเดียวเกาจือซินก็ตัดตามสัญลักษณ์เสร็จ เค้กทั้งหมดก็ตัดออกอย่างประณีตโดยเชฟขนมที่เตรียมไว้นาน ส่งไปยังมือของแขกเรื่อยๆ ในที่สุดก็เห็นเกาจือซินหยุดคำพูดไร้สาระ หลี่ฝางจึงหาสถานที่ กินเค้กโดยรอบๆด้านไม่มีคนอยู่ งานเลี้ยงวันเกิดเช่นนี้เหล่าลูกคนรวยที่ไปไปมามาแต่ละคนต่างเตะท่าและสำเนียง ถือไวน์แดงแก้วหนึ่งพูดคุยกันอยู่นาน อาหารบนโต๊ะก็มองนานไม่ได้ ไม่งั้นจะถูกมองอย่างว่ามารยาท และท่ามกลางคนพวกนี้กลับมีหลี่ฝางที่นั่งกินของอยู่ตรงนั้นคนเดียวไม่พูดอะไร ความแตกต่างนี้เห็นได้ชัดทีเดียว หลี่ฝางที่นั่งกินของอยู่ตรงที่ไม่มีผู้คนสนใจตรงนั้น เป็นการมีอยู่ที่ช่างสะดุดตาอย่างที่สุด ณ ที่หนึ่งไม่ไกลจากหลี่ฝางชายหนุ่มที่ดูทรงพลังน้อยกว่าผู้คนรอบๆ สวมชุดดูไม่ดีนักกำลังชี้ไปที่หลี่ฝางและคุยกับผู้หญิงข้างๆ คุณดูคนคนนั้นสิไม่รู้ว่าเข้ามาได้อย่างไรไม่มีมารยาทเลยสักนิด น่าเสียดายกับงานที่สูงส่งเช่นนี้จริงๆ ถึงแม้ผู้ชายคนนี้อยากเลียนแบบท่าทางพูดไปหัวเราะไปอย่างคนรอบข้าง แต่กลับรู้สึกยิ่งเลียนแบบก็ยิ่งอัปลักษณ์และยังมีความตลกอยู่หน่อยๆ ยืนอยู่ข้างกายเขาคือสาวสวยหน้าตาอ่อนหวาน แค่ดูจากท่าทางที่เธอดูอึดอัดเล็กน้อยแล้วนั้น เธอก็น่าจะไม่ได้มางานเลี้ยงแบบนี้บ่อยๆแน่ ตอนนี้หญิงสาวที่ถูกกลายเป็นเจิงเจิงกำลังมองสำรวจร่างนั้นที่กินของอยู่อย่างสงสัย เธอมักรู้สึกว่าคนคนนี้มีความคุ้นเคยแปลกๆ เจิงเจิงคุณรออยู่ตรงนี้ก่อนผมจะไปทักทายเพื่อนเก่าหน่อยตอนนี้ จู่ๆชายคนนั้นก็มีตาเป็นประกายพูดเสร็จก็เดินไป มองชิวหรูแฟนหนุ่มออกไปแบบนี้ ฝางเจิงเจิงจึงยืนอยู่ที่เดิมสักพักอย่างไม่มีทางเลือก ก็รู้สึกว่าไม่รู้จะทำอย่างไรดี พอคิดคิดดูแล้ว จึงเดินไปที่ร่างอันคุ้นเคยนั้นก่อนหน้านี้ ตอนนี้หลี่ฝางที่กำลังกินอย่างมีความสุขจู่ๆก็มีร่างหนึ่งโผล่มาตรงหน้า ส่ายมือตรงหน้าเขาพูดอย่างไม่คาดคิดนักว่า หลี่ฝาง ใช่คุณไหม คิดไม่ถึงว่าจะเจอคนที่รู้จักเขาที่นี่ หลี่ฝางตะลึง สำรวจผู้หญิงตรงหน้าอย่างละเอียด คุณคือ ฝางเจิงเจิง เขานึกออกแล้วฝางเจิงเจิงนี้คือเป็นเพื่อนที่โรงเรียนของเขา แค่ต่อมาเธอย้ายบ้านเธอเลยต้องย้ายโรงเรียนทั้งสองคนเลยไม่เคยเจอกันอีก หลี่ฝางจำได้ลางๆว่าฝางเจิงเจิงจากไปหลังจากพ่อแม่เขาหายไปได้1 ปี นับนับดูแล้วดูเหมือนนะว่าทั้งสองจะไม่ได้เจอกันนานหลายปีแล้ว ฝางเจิงเจิงมองหลี่ฝางถามอย่างสงสัยว่า หลี่ฝาง คุณก็มาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดด้วยเหรอ ใช่มีปัญหาอะไรไหม หลี่ฝางตอบไปงั้นๆแล้วก็หยิบของหวานตามมือไปขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง ไม่มี ฝางเจิงเจิงสำลักกับคำพูดหลี่ฝาง แต่มองสภาพของหลี่ฝางแล้ว ยังไงก็ไม่เข้ากับงานปาร์ตี้ทำให้ในใจเธอรู้สึกแปลกประหลาดอย่างมาก อีกด้านชิวหรูได้มาถึงตรงหน้าคนที่เรียกว่าเพื่อนเก่าแล้ว จึงพูดด้วยน้ำเสียงเคารพว่าคุณชายเกาไม่เจอกันนาน ชายหนุ่มที่ถูกเรียกว่าคุณชายเกามองชิวหรูแอวบหนึ่งพูดอย่างสงสัยว่าคุณคือ ผู้คนที่อยู่รอบๆคุณชายเกาต่างมองไปที่ชิวหรู มองระดับฐานะทางเศรษฐกิจของเขาออกจากการแต่งตัว จึงงอดไม่ได้ที่จะส่งสายตาเยาะเย้ยใส่กันและกัน คุณชายเกาผมคือชิวหรูไง ที่ทำความสะอาดนอกหน้าต่างให้บริษัทของคุณเมื่อ2 เดือนที่แล้ว ไม่ใช่ว่าบริษัทของผมรับเหมาหรอกเหรอ ชิวหรูรีบตอบกลับใบหน้าไม่มีความโกรธเคืองไม่พอใจเลยสักนิด คุณเองเหรอ ในที่สุดคุณชายเกานึกขึ้นได้จากที่ชิวหรูเตือน แล้วจึงเลิกสนใจชิวหรูทันที แต่ถือว่าเขาไม่ได้ไม่สนใจชิวหรูไปโดยตรง แต่พูดแนะนำว่าท่านนี้คือประธานชิวแห่งบริษัททำความสะอาดกุยเจิง สร้างตัวด้วยสองมือเปล่าสร้างธุรกิจด้วยตัวเองยอดเยี่ยมสุดๆ คำพูดของคุณชายเกาดูเหมือนกำลังชมชิวหรู ที่จริงแล้วกลับพูดถึงพื้นหลังของชิวหรูซะหมดเปลือก บริษัททำความสะอาดกุยเจิงเป็นบริษัทเล็กๆไม่มีเบื้องหลังใดๆ ในที่นั้นไม่มีใครสนใจอยากสร้างสัมพันธ์กับเขาเท่าไหร่นัก แต่ด้วยมารยาทคุณชายเกาจึงยังแนะนำให้พวกเขารอบหนึ่ง ท่านนี้คือคุณชายหลี่ลูกเจ้าของบริษัทโทบุเอนจิเนียริ่งจำกัด ท่านนี้คือคุณชายหยางลูกเจ้าของบริษัทเซาเทิร์นเทคโนโลยีจำกัด สุดท้ายท่านนี้คือคุณชายเจิ้ง ทุกๆคนล้วนแต่เป็นลูกคนรวยที่มีมูลค่าสูงกว่าชิวหรูมากๆ ทำให้ชิวหรูรีบพยักหน้าและโค้งคำนับใส่ประจบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทฟาเอตันจำกัดของคุณชายเกาหรือว่าบริษัทโทบุเอนจิเนียริ่ง จำกัดหรือบริษัทเซาเทิร์นเทคโนโลยีจำกัดล้วนแต่เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียง ไม่ใช่ที่บริษัทเล็กๆอย่างเขาจะเทียบได้เลย ส่วนคุณชายเจิ้งคนนั้นก็ยืนอยู่ท่ามกลางคนพวกนั้น ถึงแม้คุณชายเกาไม่แนะนำเขา แต่ชิวหรูยังคงมองออกว่าตัวตนเขาไม่ธรรมดา บทที่ 1008 เกาจือหมิงที่หดหู่ เวลานี้จู่ๆชิวหรูก็ตื่นเต้นขึ้นมา เพราะว่ามี connection ก็เป็นโอกาส ถ้าสร้างสัมพันธ์กับลูกคนรวยพวกนี้ได้ งั้นธุรกิจของเขาก็จะไม่เจริญรุ่งเรืองเลยเหรือไง ประธานชิวธุรกิจช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ แนะนำทุกคนเสร็จ คุณชายเกาถามด้วยรอยยิ้ม ก็ดีนะครับทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณคุณชายเกา ช่วงนี้ก็เพิ่งหาแฟนสาวได้ด้วย พูดแบบนี้ชิวหรูจึงถามประจบคุณชายเกาไปว่า คุณชายเกา งั้นพวกเราไปเล่นทางนั้นไหม คุณชายเกามองความตั้งใจของชิวหรูออกทันที รู้สึกใจเต้นจึงพูดไปทันทีว่า ไป พวกเราไปดูทางนั้นดีกว่า คนอื่นๆก็ไม่มีอะไรทำพอดีเห็นคุณชายเกาพูดแบบนี้จึงค่อยๆตามไป ส่วนชิวหรูก็ไปข้างๆคุณชายเกาเงียบๆพูดเบาๆว่า คุณชายเกา ขอมาหาแฟนสาวที่ไม่เคยมีใครแตะต้องมาก่อนด้วย คุณว่าผมโชคดีไหม คำพูดแอบแฝงเช่นนี้ทำให้ในใจคุณชายเการู้สึกวูบวาบทันที ตบไหล่ของชิวหรูแล้วหัวเราะ ฮ่าฮ่า ต่อไปพวกเราก็เป็นเพื่อนกันแล้ว ผมจะให้เพื่อนคนอื่นๆมาสนใจธุรกิจของคุณแน่นอน ขอบคุณมากครับคุณชายเกา ในใจชิวหรูก็รู้สึกปีติทันทีสร้างความสัมพันธ์กับคุณชายเกาได้ เขาก็น่าจะลดการต่อสู้ไปอีก 2-3 ปีได้ในทันที คนด้านหลังไม่กี่คนก็ส่งสายตาไปมาอย่างทำอะไรไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้ก็แค่เห็นแก่หน้าเพื่อน เลยไม่ได้ออกนอกหน้ามาพูดอะไร แป๊บเดียวพวกเขาก็เดินไปถึงจุดมุ่งหมาย มองเห็นฝางเจิงเจิงแฟนสาวที่ชิวหรูพูดถึง และก็คนอีกคนที่ทำให้เขาคาดไม่ถึง หลี่ฝางยังเอาแต่สนใจตัวเองกินของตรงนั้นอยู่ ขณะเดียวกันก็ชื่นชมสาวสาวสวยๆที่เดินไปเดินมาอย่างเพลิดเพลินสายตา ด้านข้าง ฝางเจิงเจิงก็เข้าร่วมทีมกินสิ่งของกับหลี่ฝางไปด้วย ตัวเธอนั้นถูกชิวหรูพามาที่นี่อยู่แล้ว ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้เลยปล่อยวางไม่ได้ ไม่ง่ายเลยที่จะได้เจอคนสนิทแบบหลี่ฝางนี้ จึงค่อยๆกินกับหลี่ฝางอย่างไม่ตั้งใจ ส่วนสายตาของผู้คนรอบๆที่มองมาทางนี้ก็ยิ่งแปลกขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่ตอนที่ชิวหรูและคนอื่นๆมาถึงตรงนี้ก็ว่างเป็นพื้นที่เล็กพื้นที่เล็ก พอเห็นแฟนสาวของตัวเองกินล้างกินผลาญอยู่ตรงนั้น ชิวหรูแอบด่าทันที ใบหน้ากลับไม่ได้บันดาลโทสะได้แต่ตะโกนไปทางฝางเจิงเจิง เจิงเจิงคุณทำอะไรอยู่นะยังไม่รีบมาอีก ชิวหรูในตอนนี้มองไม่เห็นสายตาของคุณชายเกาและคนอื่นๆด้านหลังเขา ว่าเปลี่ยนเป็นประหลาดใจสุดขีดแล้ว กระทั่งว่ายังมีความหวาดกลัวหน่อยๆด้วย หลี่ฝางแฟนฉันมาแล้วฉันไปก่อนนะ ฝางเจิงเจิงเห็นชิวหรูเข้ามาเลยรีบพูด เดี๋ยวหน้าของคุณเลอะครีม จู่ๆหลี่ฝางก็เรียกเธอไว้ ยื่นมือเช็ดครีมที่มุมปากเธอออก เจิงเจิงพวกคุณกำลังทำอะไรน่ะ ฉากนี้เห็นอยู่ในสายตาของชิวหรูก็ทำให้ตาของเขาแดงก่ำโกรธจนเดินเข้าไปทันที เขาไม่หวังว่าจะให้พวกคุณชายเกาเห็นฉากนี้ คิดว่าตัวเองกำลังหลอกเขา เปล่า ฝางเจิงเจิงก้มหน้าลงอย่างหวาดกลัว ชิวหรูเห็นอาการฝางเจิงเจิงเป็นเช่นนี้ ก็ยิ่งโกรธมากขึ้นทนไม่ไหวทันที ง้างมือขึ้นมาจะสั่งสอนฝางเจิงเจิงสักหน่อย เห็นแฟนตัวเองง้างฝ่ามือขึ้นมาฝางเจิงเจิงกรีดร้องทันที ถึงแม้เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่กลับหลับตาลงจากจิตใต้สำนึก จากนั้นฝ่ามือนี้ก็ยังไม่ตกไปที่ตัวฝางเจิงเจิง แต่ถูกมืออีกมือจับไว้ ฝางเจิงเจิงเบิกตามองพบว่าเป็นชายหนุ่มที่ถูกเรียกว่าคุณชายเกาคนนั้น จึงต่อว่าไปที่ชิวหรู คุณมันระยำอยากตายหรือไง การเข้ามาห้ามทำให้ชิวหรูงุนงงเล็กน้อย แต่แป๊บเดียว เขาก็รู้สึกว่าคุณชายเกาอาจจะชอบฝางเจิงเจิง ก็เลยมาห้ามตัวเองไว้ ทันใดนั้นชิวหรูรีบเปลี่ยนเป็นท่าทีเอาใจทันที พูดเสียงทุ้มว่า ขอโทษครับคุณชายเกา ผมคิดว่าเธอทำเรื่องอะไรไม่ดีต่อคุณซะอีก ก็เลย แม่คุณสิ คุณชายเกาโมโหทันทีตบใส่ชิวหรูจนล้มลงพื้นไปฉาดหนึ่ง ทันใดนั้นชิวหรูก็งง และคุณชายเกาในตอนนี้กำลังมองหลี่ฝางอย่างระมัดระวัง ดูว่ามีการตอบสนองอย่างไร ถ้าให้หลี่ฝางได้ยินที่ชิวหรูพูดเมื่อกี้ และจริงจังขึ้นมา งั้นตอนนี้เขาก็สามารถเลือกสุสานเตรียมไปใช้ได้เลย ยังไงฉากที่เขาเห็นเมื่อครู่ จิตใต้สำนึกก็รู้สึกว่าฝางเจิงเจิงเป็นผู้หญิงที่หลี่ฝางชอบ เขากล้าแย่งผู้หญิงกับหลี่ฝาง บ้าแล้วสินะ ถึงให้ความกล้าเกาจือหมิงอีกเป็นร้อย เขาก็ไม่กล้าบังอาจต่อหน้าหลี่ฝาง ที่จริงแล้วอารมณ์ที่เกาจือหมิงมีต่อหลี่ฝางนั้นซับซ้อนมาก ครอบครัวเขาถูกจับไปต่างประเทศถูกหลี่ฝางช่วยออกมา แต่เกาเมื่องอฉีพี่สาวของเขากลับป้องกันวิกฤตอันตรายเพื่อหลี่ฝางเอง จนตอนนี้จะเป็นจะตายก็ยังไม่รู้ไม่ได้ข่าวคราวเลย ส่วนเกาจือหมิงเผชิญหน้ากับหลี่ฝางที่จริงแล้วข้างในใจนั้นหวาดกลัวอย่างมาก เกาจือหมิงที่ในใจยิ่งโมโหมากขึ้นมองชิวหรูที่อยู่ตรงหน้าก็โมโห ทนไม่ไหวง้างมือขึ้นมาอีกครั้งตอนนี้ฝางเจิงเจิงกลับไม่คิดมากขนาดนั้นเห็นแฟนตัวเองถูกตี ถึงแม้อีกฝ่ายดูเหมือนนะว่าจะทำเพื่อตัวเองติดใต้สำนึกเธอก็ยังเข้าไปพูดห้ามว่าอย่าทำเขา หลังจากคุณชายเกาได้ยินคำพูดของฝางเจิงเจิงก็ลังเลเล็กน้อย และไม่ลงมืออีกจริงๆขอบคุณค่ะฝางเจิงเจิงเห็นแบบนี้จึงรีบขอบคุณเธอไม่รู้ว่าทำไมคุณชายเกานี้ถึงได้เกรงใจเธอขนาดนี้ ดังนั้นในใจเธอเลยกระวนกระวายเล็กน้อยบทที่ 1009 ฟังภาษาคนไม่เข้าใจเหรอสายตาของหลี่ฝางตอนนี้ก็มองไปทางนี้ด้วยอดไม่ได้ที่จะตะลึงเล็กน้อย เกาจือหมิงเจิ้งจิ้นเผิงคนสนิททั้งนั้นพวกคุณกำลังทำอะไรน่ะหลี่ฝางทนไม่ไหวจึงถามได้ยินคำพูดของหลี่ฝางเกาจือหมิงเปลี่ยนท่าทีทันทีเหมือนเพิ่งเห็นหลี่ฝาง เดินเข้าไปอย่างเคารพพี่หลี่คุณอยู่นี่ด้วยเหรอท่าทีประจบเช่นนั้นมากเกินไปยิ่งกว่าชิวหรูเมื่อกี้อีก เทียบกับเกาจือหมิงแล้วท่าทีของคนอื่นๆนั้นปกติกว่ามาก ที่สำคัญคือพวกเขาต่างไม่รู้จักหลี่ฝางถึงแม้เจิ้งจิ้นเผิงจะเคารพหลี่ฝางมากเหมือนกันแต่ก็ยังตื่นตระหนกอย่างพอดี ไม่เป็นอย่างเกาจือหมิงที่เรียกได้ว่าประจบประแจงอย่างไม่รู้สึกละอาย คุณหลี่เขาโค้งให้หลี่ฝางอย่างแสดงความเคารพ คนอื่นๆเห็นเจิ้งจิ้นเผิงเคารพขนาดนี้ถึงแม้พวกเขาไม่รู้ตัวตนของหลี่ฝาง กลับไม่กล้าขัดต่างทำตัวเป็นมิตรต่อหลี่ฝางตามเจิ้งจิ้นเผิง ชิวหรูในตอนนี้เห็นบรรดาเหล่าคุณชายมีท่าทีเคารพหลี่ฝางเช่นนี้ จึงตะลึงงันไปทั้งตัวท่าทีของพวกเขาต่างกันอย่างมากจากก่อนหน้านี้หลี่ฝางกลับไม่รู้สึกอะไร แต่ชิวหรูกลับตะลึงงันทันทีเขาไม่เข้าใจเลยจริงๆหลี่ฝางตรงหน้านี้ที่ดูเหมือนคนเดินถนน มีค่าอะไรให้พวกเหล่าคุณชายต้องเคารพขนาดนี้คุณชายเกาพี่หลี่คนนี้คือเขาพยายามเค้นเอาคำตอบจากเกาจือหมิงแต่เกาจือหมิงหีนอไปมองเขาสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันทีใช้เท้าเตะออกไปโดยตรง หุบปากคุณมันเลวที่จริงเพราะว่าเขากลัวหลี่ฝางเลยมักจะอยากหลบหลี่ฝาง ใครจะไปรู้ว่าเขามาร่วมงานเลี้ยงนี้หลี่ฝางก็มาด้วย มาแล้วก็มาเถอะไม่มีอะไรหนักหนาคิดไม่ถึงว่าตัวเองจะถูกชิวหรูคนนี้ทั้งหลอก และก็ยังมาเจอหลี่ฝางอีกช่างเหมือนกับพรหมลิขิตเลยจริงๆหนีก็หนีไม่พ้นตอนนี้ยังต้องมาทำตัวประจบพูดจาดีๆต่อหน้าหลี่ฝางอีกเขาจะไม่รู้สึกแย่ได้ไง ฝางเจิงเจิงในตอนนี้ดูอยู่ข้างๆไม่เข้าใจว่าคนอย่างคุณชายเกาทำไมถึงให้เกียรติหลี่ฝางขนาดนี้ ยังไงความทรงจำของเธอก็หยุดอยู่ที่ตอนนั้นที่พ่อแม่หลี่ฝางหายไป ตอนที่ใช้ชีวิตอย่างลำบาก คุณทำอะไร หลี่ฝางเห็นเกาจือหมิงทำร้ายคน ก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วถาม ได้ยินน้ำเสียงของหลี่ฝางเหมือนไม่พอใจเล็กน้อย เกาจือหมิงรีบอธิบาย คือแบบนี้นะพี่หลี่ คนคนนี้เลว แป๊บเดียวเรื่องนี้ก็ถูกเกาจือหมิงเล่าไปรอบหนึ่ง หลังจากเข้าใจเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ฝางเจิงเจิงรู้สึกว่าตัวเองตาบอดทันที ที่หาแฟนแบบนี้มาได้ ไอ้เลว เธอที่โมโหอดไม่ได้ที่จะตบไปฉาดหนึ่ง เธอไม่อาจคิดได้เลยจริงๆ ถ้าเรื่องวันนี้เป็นอย่างที่ชิวหรูคิดต่อไปจริงๆ ชีวิตตัวเองจากนั้นจะกลายเป็นแบบไหน พอคิดแบบนี้เธอก็มีสติขึ้นมาทันทีตัวเองได้เจอหลี่ฝางแล้ว เธอไม่ได้โง่เห็นเกาจือหมิงมีสภาพเคารพนับถือต่อหลี่ฝางอย่างนั้น ก็รู้ว่าต้องเป็นเพราะเจอหลี่ฝางแน่ เกาจือหมิงเลยไม่กล้าทำอะไรเธอ ในขณะที่รู้สึกขอบคุณไปด้วยงั้น ในใจเธอก็เกิดความรู้สึกแปลกใจอย่างมาก ไม่รู้ว่าในหลายปีนี้หลี่ฝางมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันแน่ ถึงเพียงพอที่จะให้คนอย่างเกาจือหมิงกลัวเขาเช่นนี้ หลี่ฝางฟังเกาจือหมิงจบก็พยักหน้า กวักมือไปที่ชิวหรูให้เขาเข้ามาหา ชิวหรูไม่กล้าทำตัวไม่เชื่อฟังรีบเข้ามาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว พี่หลี่ เขาเดินเข้ามาเรียก เกาจือหมิงที่อยู่ข้างๆได้ยินคำนี้ก็โมโห ด่าทอออกไปโดยตรงว่า ไอ้ชาติหมา คุณมันคู่ควรที่จะเรียกว่าพี่หลี่เหรอ พูดไปเขาก็จะลงมืออีกครั้งกลับถูกหลี่ฝางห้ามไว้ หักหลังแฟนตัวเองเพื่อเกียรติยศ หักหลังแฟนตัวเองเพื่อเกียรติยศ ที่ผมไม่ชอบที่สุดก็คือคนเลวอย่างคุณนี้ หลี่ฝางมองชิวหรูความร้ายกาจค่อยๆแผ่กระจายออกมา ในใจชิวหรูตอนนี้ถูกความกลัวครอบงำโดยสิ้นเชิง สมองว่างเปล่าทันที แล้วก็เสียงดัง ฟุกคุกเข่าลงไป ผมผิดไปแล้วผมมันคนเลวผมขายแฟนตัวเองผมไม่ใช่คอนอ ที่ปากชิวหรูพึมพำไปมั่วๆความหวาดกลัวในใจเหมือนเอ่อล้นออกมาเหมือนน้ำทะเล กระทั่งว่าเขายังสงสัยว่าต่อไปตัวเองต้องตายแน่ เงยหน้าขึ้นเขาก็เห็นสายตาที่ขำขันและเย็นชาจากผู้คนรอบๆ มีเพียงแค่สายตาคู่นั้นของฝางเจิงเจิงที่มีความเกลียดชังและสงสารอย่างซับซ้อน ทันใดนั้นชิวหรูก็เหมือนหาคนช่วยอ้อนวอนเสียงดังไปที่ฝางเจิงเจิง เจิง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 ช่วยผมพูดหน่อยผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วเจิงเจิงช่วยผม จุดจุดอัญประกาศคู่ ตอนนี้เองความอาฆาตที่ทำให้ผู้คนใจสั่นระรัวจู่ๆก็ระเบิดออกมา ทำให้สมองเขาว่างเปล่าทันทีเอาคำขอร้องของเขาติดไว้อยู่ที่ปาก พูดอะไรไม่ออกอีก หลี่ฝางช่างมันเถอะ ฝางเจิงเจิงเห็นสภาพของชิวหรู สุดท้ายก็ทนไม่ไหวขอร้องหลี่ฝางแทนเขา ได้ยินคำพูดของฝางเจิงเจิงหลี่ฝางจึงเก็บความทรงพลังที่ตัวกลับไป ไม่ได้เกิดอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นจริงๆ และเขายังมีเรื่องต้องทำอีกถ้าไอ้นี่ตายที่นี่จริงๆกลัวว่าจะปัญหาใหญ่ ไสหัวกลิ้งออกไป ต่อไปอย่าปรากฏตัวตรงหน้าผมอีกหลี่ฝางโบกมือ แล้วปล่อยชิวหรูออกไป ครับผมจะไปแล้ว ชิวหรูเหมือนได้รับการอภัยโทษในทันที หันกลับจะออกไป หยุด เสียงด้านหลังของหลี่ฝางที่เหมือนน้ำแข็งอันเยือกเย็นทำให้การเคลื่อนไหวของชิวหรูแข็งไป ผมให้คุณกลิ้งกลับไปคุณไม่เข้าใจภาษาคนเหรอ บทที่ 1010 อย่ายั่วยุอารมณ์เขา หลี่ฝางหมายความว่าอะไรนี้พวกเขาไม่กี่คนก็เข้าใจทันที มองชิวหรูที่สีหน้าค่อยๆซีดขาวพวกเกาจือหมิงก็ปรากฏรอยยิ้มเยาะเย้ยออกมา หลี่ฝางบอกว่าให้เขาไสหัวกลิ้งกลับไป นั่นก็คือให้เขากลิ้งออกไปจากที่นี่จริงๆ ความอัปยศแบบนี้น่าอายซะยิ่งกว่าถูกตบฟรีๆเสียอีกถ้าชิวหรูทำจริงๆ กลัวว่าต่อไปคงโงหัวไม่ขึ้นต่อหน้าคนพวกนี้อีกนาน แต่ชิวหรูในตอนนี้กลัวเป็นอย่างมากในใจคิดแต่อยากไปให้พ้นหลี่ฝาง ถึงแม้จะไสหัวออกไปแล้วจริงๆก็ตาม ถึงหน้าตาสำคัญแค่ไหนจะสำคัญกว่าชีวิตได้ไงล่ะ คิดถึงตรงนี้ในที่สุดชิวหรูก็ไม่ลังเลอีก พลิกตัวล้มลง ฟุบฟุบแล้วก็เริ่มกลิ้งออกไปทางหน้าประตู เกาจือหมิงเห็นชิวหรูไสหัวกลิ้งออกไปจริงๆในขณะที่ภายในใจชื่นชมไปด้วยนั้น ก็ยังไม่ลืมที่จะพูดเสริมว่าพี่หลี่ งั้นผมกลับไปจัดการเขาอีกทีให้พี่เอาไหม เกาจือหมิงก็ไม่รู้ว่าหลี่ฝางเป็นอะไรไป แต่นี่ไม่ได้กระทบต่อความคิดที่เขาจะเอาคืนชิวหรู คุณดูเอาเองละกัน หลี่ฝางพูดอย่างไม่แคร์ ได้ยินหลี่ฝางพูดแบบนี้เกาจือหมิงก็หัวเราะหึ่ๆทันที ชิวหรูที่ยังกลิ้งอย่างยากลำบากอยู่นั้นยังไม่รู้ว่า ตัวเองไม่ใช่แค่ถูกดูหมิ่นจากที่นี้ จากนี้ไปยังต้องเผชิญหน้ากับการเอาคืนของเกาจือหมิง แน่นอนว่านี่คือคำพูดจากนี้ฝางเจิงเจิงในตอนนี้ มองชิวหรูก็ยังทนไม่ไหวเล็กน้อย ไม่ต้องสนเขาแล้ว ถ้าเขายังแสดงความหยิ่งทะนงออกมาอีกก็คงไม่เป็นแบบนี้หาเรื่องใส่ตัวเอง น้ำเสียงหลี่ฝางราบเรียบพูดจบก็ไม่มองร่างที่กลิ้งออกไปหน้าประตูอีก ให้เกาจือหมิงและคนอื่นๆแยกย้ายกันไป ตัวเองก็กลับไปข้างโต๊ะอาหาร ด้านหลังฝางเจิงเจิงก็ตามเข้ามา กินอีกเหรอ หลี่ฝางหยิบของหวานชิ้นหนึ่งขึ้นมาส่งสัญญาณ ฝางเจิงเจิงส่ายหน้า ฉันไม่มีที่ไปแล้วตอนนี้ได้แต่ตามคุณไปก่อน ในห้องโถงมีคนสภาพดีๆกลิ้งออกไป แน่นอนว่าดึงดูดความสนใจผู้คนจำนวนไม่น้อย แต่คนส่วนมากก็ทำเป็นมองเห็นเรื่องสนุก ผู้รับผิดชอบในโรงแรมกลับทำเป็นเรื่องตลกขบขันไม่ได้ แต่รีบเอาเรื่องนี้บอกเกาฉองอ มีคนถูกไล่ออกไป เกิดอะไรขึ้น เกาฉองอได้ยินข่าวนี้อดไม่ได้ที่จะตะลึงเล็กน้อยขมวดคิ้วมองไปที่คนรับผิดชอบ คนรับผิดชอบคนนั้นรีบเช็ดเหงื่อ เล่าเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบให้ฟัง จากนั้นจึงอธิบาย ตอนนั้นคุณชายเจิ้ง คุณชายเกาต่างอยู่ที่นั่นส่วนผอมอ จุดอัญประกาศคู่ ได้ยินคนรับผิดชอบพูดแบบนี้เกาฉองอก็เข้าใจ คุณชายที่อยู่ในที่เกิดเหตุตอนนั้นไม่น้อย พวกคุณชายพวกนี้ ทุกคนล้วนแต่มีตัวตนสูงส่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจิ้งจิ้นเผิง แม้แต่เขาก็ยังไม่กล้าขัดใจ แล้วนับประสาอะไรกับคนรับผิดชอบ แต่ที่ให้เกาฉองอช็อกที่สุดก็คือชื่ออีกชื่อที่ฟังดูแล้วธรรมดา หลี่ฝาง ได้ยินชื่อนี้เกาฉองอก็ตะลึงไปหมดสีหน้าดูจริงจังขึ้นมา ใช่ไม่ผิดชื่อว่าหลี่ฝาง คนรับผิดชอบมองเกาฉองออย่างงุนงง ไม่รู้ว่าชื่อนี้มีอะไรเป็นพิเศษถึงทำให้เจ้านายคนนี้ตอบสนองใหญ่โตถึงขนาดนี้ เกาฉองอคิดด้วยสีหน้าจริงจังในที่สุดก็ตัดสินใจออกมา เรื่องนี้คุณไม่ต้องสนทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็พอ แค่พวกเขาไม่ได้ทำเรื่องวุ่นวายใหญ่โต ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น อย่าไปยั่วยุอารมณ์พวกเขาก็พอ เข้าใจแล้วครับ คนรับผิดชอบตอบกลับอย่างสุขใจ พูดในใจว่าถึงให้ผมไปยั่วยุอารมณ์ ผมก็ไม่กล้าหรอก จุดๆ ตอนนี้สักแห่งหึงในห้องโถงมีชายหนุ่มสองคนนั่งหน้าโต๊ะกลม ผู้คนรอบๆต่างไม่กล้าเข้าใกล้ สองคนนี้ก็คือลู่เผิงเฟยแห่งตระกูลลู่และเจิ้งเหวินซิงแห่งตระกูลเจิ้ง ตัวตนและตำแหน่งของพวกเขาสองคนเพียงพอที่จะให้คนอื่นๆถอยไป ไม่กล้าเข้าไปรบกวนการพูดคุยของพวกเขา คุณกำลังมองอะไร ลู่เผิงเฟยมองคุณชายตระกูลเจิ้งที่อยู่ตรงหน้าตัวเอง จู่ๆก็ถาม ก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งที่คิดว่าตัวเองเจ๋ง เจิ้งเหวินซิงหันไปพูดว่า คนคนหนึ่งถูกคนอีกคนบังคับให้กลิ้งออกไป เกาฉองอไม่ได้หาเรื่องคนคนนี้ใช่ไหม ลู่เผิงเฟยมองไปทางนั้นแอวบหนึ่ง กลับเห็นแค่ร่างที่คลุมเครือ กำลังพูดคุยกับคนที่อยู่รอบข้าง ดูเหมือนตัวตนของคนคนนี้จะไม่ธรรมดา ลู่เผิงเฟยพูดอย่างแปลกใจเล็กน้อย สนเขาทำไมล่ะก็แค่เรื่องตลกเท่านั้น เจิ้งเหวินซิงหัวเราะ ชูแก้วไวน์ขึ้นแสดงท่าทางออกมาอย่างไม่สนใจ ท่าทีที่เจิ้งเหวินซิงปฏิบัติต่อลู่เผิงเฟย แน่นอนว่าไม่อาจปฏิบัติเหมือนคนอื่นได้ เช่นพวกหยางเหวินต้องก่อนหน้านี้ เจิ้งเหวินซิงไม่เคยสนใจเลย กระทั่งว่าแม้แต่เข้ามาทักทายก็ยังขี้เกียจตอบรับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเจิ้งเหวินซิงก็เป็นคนที่เย่อหยิ่งผยองจองหองแบบนี้ แต่ไหนแต่ไรมาเอาแต่ดูคนพูดปฏิบัติต่อผู้คนที่ต่ำต้อยมากกว่าตัวเอง ดูหมิ่นมาตลอด เหอะเหอะพี่เจิ้งกลับลุ่มหลงในความรัก ตั้งใจมาเมืองตงหนานเพื่อร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของคุณหนูเกาโดยเฉพาะ ลู่เผิงเฟยหัวเราะ ปฏิบัติต่อเจิ้งเหวินซิงลู่เผิงเฟยก็ให้ความสำคัญมาก อีกฝ่ายเป็นคุณชายตระกูลอันดับหนึ่งแห่งเมืองตง ถ้าเป็นศัตรู ก็ต้องเป็นศัตรูที่แข็งแกร่ง พี่ลู่คงไม่รู้ว่าผมมาครั้งนี้นอกจากเข้าร่วมงานเลี้ยงครั้งนี้แล้ว ยังมีอีกเรื่อง อ้อ ไม่รู้สิเรื่องอะไรเหรอ ลู่เผิงเฟยก็สนใจขึ้นมา